กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องไม้แก้วอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะ เมื่อคืนนี้ครับท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้ว่าซั่น ผีเจ้าที่เจ้าทางกุ๊กแกอยากได้ศาลพระภูมิครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นอยากกินกล้วยอยากกินน้ำแดงบักพร้าวว่าซั่นครับท่านผู้ชม น้องไม้แก้วก็บ่รอช้าครับมาทำบุญครับท่านผู้ชมเนาะ นำของเซ่นไหว้ มาเซ่นครับ แล้วก็ฝันเลขสองตัวว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะนี่ มีหมากผู้บุรีครับท่านผู้ชม มาเข้าฝันบอกเลขสองตัวจะจะว่าสันโผล่ขึ้นมาจากความมืดเลยครับ เอฟ ซี เนาะเพิ่นอยากได้ศาลพระภูมิครับอยากกินผลไม้ก็เลยมาบอกเลข เด็ดๆงวดนี้สิเป็นตัวไหนครับน้องไม้แก้วยืนถ่ายอยู่ทั้งผีครับไปถามกันครับ สวัสดีครับน้องไม้แก้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องไม้แก้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมฝันดีที่บ่ครับน้องไม้แก้ว
ค่ะ
อู้เก่งหลายครับท่านผู้ชมเนาะนั่นครับเครื่องเส้นเพิ่นอยู่ทั้งข้างพุ่น เว้าสู่ฟังนะครับน้องไม้แก้ว
ผู้เฒ่าร่างใหญ่สูงดำมาขอเส้นของเซ่นไหว้ค่ะ
ครับผม
เพิ่นขอบักพร้าวกล้วยค่ะ
ขอบักพร้าวกล้วยโอ้เพิ่นอยากกินบักพร้าวกล้วยบ่ครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมครับผม
หนูก็เฮ็ดให้เพิ่นมื้อวานนี้ค่ะ
ครับผม
แล้วมื้อนี้หนูก็เลยฝันค่ะ
อืมเฮ็ดเมื่อวานนี่
ค่ะ
ก็เลยฝันเลยเมื่อคืนนี่เลย
ค่ะ
ครับผม
หนูฝันเห็นเพิ่นค่ะ
ครับผม
มากับเด็กน้อยไผก็บ่รู้ค่ะ
ครับ
เพิ่นบอกว่าครั้งนี้เพิ่นจะมาบอกเลขค่ะ
จะมาบอกเลขเลย
ค่ะ
อืมครับผมท่านผู้ชมเนาะเพิ่นอยากได้ศาลพระภูมิครับ เอฟ ซี พุ่นน่ะมีแต่แท่นอยู่พุ่น มีแต่แท่นปูนครับ ขอให้มาจ๊ะๆจังๆเนาะครับเนาะสิได้ ทำบุญให้ครับเฮ็ดศาลเฮ็ดหยังเฮ็ดศาลพระภูมิให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นล่ะ กล้วยก็ถวายแล้ว
ค่ะ
ผลไม้ก็ถวายแล้ว
ค่ะ
ครับผม เพิ่นว่าเพิ่นมาบอกสองตัวหรือสามตัวครับน้องไม้แก้ว
สองตัวค่ะ
สองตัวโอ้ยครับผมผีแม่ลูกอ่อนบ่มาบ่ครับนี่
บ่ได้มาค่ะ แต่ว่ามาเล่นนำอยู่ค่ะ
อืมบ่ได้มาแต่ว่ามาเล่นบ่ได้บอกเลขบ่ครับ
บ่ได้บอกค่ะ
เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เอฟ ซี เนาะมีตัวเลขของ เจ้าที่เจ้าทางกกไม้อยู่นี่ล่ะครับอยากได้ศาลพระภูมิครับ เคยบอกเลขชาวบ้านถือกันมาหลายงวดครับ แต่บ่มีไผเฮ็ดศาลให้ ได้แต่แท่นครับ มื้อนี้ น้องไม้แก้วฝันดีครับสองตัวเด็ดๆตัวใดครับน้องไม้แก้ว
หนึ่งห้าค่ะ
หนึ่งห้า
ค่ะ
อืมครับ เอฟ ซี เนาะหนึ่งห้า ตรงกันกับผีแม่ลูกอ่อนมาบอกเลยเนาะครับเนาะ ผีแม่ลูกอ่อนมาบอกตัวใดครับ
สามหนึ่งห้าค่ะ
ครับผมสองตัวล่ะครับ
สามเจ็ดค่ะ
สามเจ็ดครับ เอฟ ซี แล้วก็ ผีเด็กน้อยเนาะมาบอกสี่เจ็ดหกเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมเป็นตัวเลขเพิ่มเติมขึ้นมาหนึ่งห้าครับตรงกันกับ ผีแม่ลูกอ่อนเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่าจังไดอีกครับบาดนี้
เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอยากได้ศาลใหม่ค่ะ
อยากได้ศาลใหม่
ค่ะ ถ้าถูกเลขค่ะ
ถ้าถูกเลขให้ศาลทันทีเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
อ้าวครับบ่ยากบ่ยากครับขอให้มีโชคใหญ่ครับเพราะว่ามันเลขมันตรงกันกับผีแม่ลูกอ่อนแห้งครับ เอฟ ซี ฝันเมื่อคืนนี่เลย
ค่ะ
เพิ่นมาดึงขาบ่หรือจังไดครับ
คือหนูฝันเห็นความมืดแล้วเพิ่นก็โผล่มาเลยค่ะ
โผล่มาจากความมืด
ค่ะ
อืมครับผมเนาะสุดยอดเลยครับ เอฟ ซี โผล่มาจากความมืดว่าซั่นครับเลขสามตัวมีบ่ครับ
บ่มีค่ะ
บ่มีครับ เอฟ ซี เนาะโอ้ผิดพลาดผิดพลาดคือบ่มาบอกสามตัวพุ่นเนาะจังสิได้หลายครับจังให้ถูกหนักๆเนาะเอาครับท่านผู้ชมสองตัวก็ขอให้ถูกขอให้เข้าเพื่อสิได้มีโชคนำกันครับ เอฟ ซี มีหยังเพิ่มเติมอีกครับน้องไม้แก้ว
ก็บ่มีแล้วค่ะ
บ่มีแล้วครับขอบคุณหลายๆครับน้องไม้แก้วขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ น้อง
สวัสดี
ับ
ไม้แก้ว
ค่ะ
ครับผมเนาะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้เครื่องเส้นไหว้เพิ่นพุ่นครับเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนให้ถูกเด้อเจ้าที่เจ้าทางเนาะพุ่นนะครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งกับทีมงานสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับครับผมท่านผู้ชมเนาะอุ้ยเฮียนคักครับท่านผู้ชมผีเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอยากกินผลไม้ว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะน้องไม้แก้วก็ใจดีใจบุญสุนทานล่ะครับท่านผู้ชมนำกล้วยนำบักพร้าวมาถวายน้ำดื่มบ่ว่าสิเป็นหมากพลูต่างๆล่ะครับ เอฟ ซี เนาะน้ำดงน้ำแดงครับแต่น้ำแดงเพิ่นเอาออกแล้วล่ะครับ เอฟ ซี เลขสองตัวเด็ดๆครับ เอฟ ซี สองตัวเด็ดๆครับหนึ่งห้าหนึ่งห้าครับตรงกันกับผีเมลูกอ่อนมาหาครับวันอาทิตย์ก่อนนี่ผีเมลูกอ่อนมาบอกสามหนึ่งห้า สามหนึ่งห้าแล้วก็เป็นภูมิเจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่มาบอกหนึ่งห้าตรงกันพอดีครับ เอฟ ซี แล้วก็เลขสองตัวผีเมลูกอ่อนนี่สามเจ็ด สามเจ็ดครับสี่เจ็ดหกนี่เป็นผีเด็กน้อยครับมาหาอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลครับท่านผู้ชมเนาะมาบอกเลขน้องไม้แก้วครับเป็นตัวเลขสามหางล่ะครับท่านผู้ชมคันถามมันตัดเลนครับเป็นสามหางสามหนึ่งห้าหรือว่าหนึ่งห้าครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมมาทงกับศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่อย่าหันเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี อย่าหันเพิ่งไปใส่บ่าวแอมมาทงนี่สิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้านคนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ